พอพูดถึงจังหวัดอาเจะห์ประเทศอินโดนีเซียแล้วคุณผู้ชมคงพอจำกันได้นะครับว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้ผ่านมาแล้ว แปด ปีด้วยกัน
ค่ะ
คุณฤทัยก็เพิ่งไปมาด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ได้รับการฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าสึนามิในครั้งนั้นนะคะ ก็ทำให้จังหวัดอาเจะห์นั้นเนี่ยนำกฎหมายอิสลามเนี่ยมาใช้ในพื้นที่เคร่งครัดมากที่สุดของอินโดนีเซียด้วย ซึ่งหลายฝ่ายก็มองกันนะคะว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยได้รับผลกระทบในการดำเนินชีวิตหลาย ๆ อย่าง วันนี้นะคะดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจวิถีชีวิตของชาวอาเจะห์ผ่านมุมมองของผู้หญิงค่ะ ที่จังหวัดอาเจะห์มีการนำหลักกฎหมายอิสลาม หรือว่าชาริยามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของผู้คนมานาน สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ แต่ว่าผู้หญิงชาวอาเจะห์หลายคนบอกดิฉันนะคะว่าพวกเธอกลับกลายเป็นเป้าหมายในการบังคับใช้กฎหมายแบบนี้ ซึ่งทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อพวกเธอในหลาย ๆ ด้านค่ะ
พื้นที่จังหวัดอาเจะห์ต้องเผชิญกับการสู้รบระหว่างทหารอินโดนีเซียและกลุ่มที่เรียกร้องเอกราชมานานกว่า สามสิบ ปี การนำกฎหมายชารีอะห์มาบังคับใช้ก็เกิดจากสงครามนี่แหละค่ะ สิบเอ็ด ปีก่อน รัฐบาลอินโดนีเซียยอมให้อำนาจในการปกครองตัวเองบางส่วนแก่จังหวัดอาเจะห์และให้อาเจะห์นำกฎหมายอิสลามมาบังคับใช้อย่างกว้างขวางขึ้น เพื่อแลกกับการยุติการเรียกร้องเอกราช สงครามกลางเมืองในอาเจะห์สิ้นสุดลงหลังเกิดสึนามิเมื่อปี สองพันสี่ และยิ่งทำให้กฎหมายอิสลามถูกนำมาบังคับใช้เคร่งครัดมากยิ่งขึ้นไปอีก จังหวัดอาเจะห์มีสิ่งที่เรียกว่าตำรวจชาริอะห์
Friday afternoon in Banda Aceh,
ซึ่งจะคอย ออกตรวจตรา ตักเตือนหรือจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืน
Sharia police are out.
กฎหมายอิสลามค่ะ
They're on the lookout for unmarried couples,
ซึ่งที่ผ่านมาจะเน้นไปที่การกวาดล้างการพนันการขายแอลกอฮอล์
those wearing tight clothes, drinkers, gamblers, or anyone else not adhering to
การคบชู้ และการนัดพบในที่ที่ไม่เหมาะสมของหญิงชาย โสด
Offenders are easy to find,
แต่ระยะ หลังตำรวจ
but most are just let off with a stern
ชาริอะห์ พุ่งเป้าไปที่การแต่งกายที่มอง
Parliament recently approved a provision in the stoning death.
แล้ว ไม่เหมาะสมในผู้ หญิงมากกว่าค่ะ
But this
เดินสำรวจร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงในเขตบันดาอาเจะห์นะคะ เราก็ยังคงเห็นกางเกงยีนรัดรูปฟิตๆแบบนี้วางขายอยู่ ซึ่งจากการสอบถามนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่ใส่กางเกงยีนรัดรูปแบบนี้กับเสื้อแขนยาว แล้วก็เสื้อที่มีความยาวปิดลงมาถึงเข่านะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจชาริยามองว่าไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจจะถูกตักเตือนได้ หรือว่าในบางพื้นที่ของอาเจะห์ก็อาจจะถูกตัดขากางเกงได้เลยค่ะ
จริงๆ แล้วกฎหมายอิสลามมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขความยากจน การกระจายรายได้ให้กับคนยากจน การจัดการพินัยกรรม สิทธิของหญิงม่ายที่สูญเสียสามีจากสึนามิ และอื่นๆ ที่ครอบคลุมทุกๆแง่มุมในการดำรงชีวิต แต่ปัจจุบันดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่การแต่งกาย และการประพฤติปฏิบัติตนของผู้หญิงมากกว่า
โอเค ถือเป็นกฎหมายนะคะที่หญิงชาวมุสลิมทุกคนในอาเจะห์นั้นจะต้องสวมผ้าคลุมศีรษะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดในบางพื้นที่เนี่ยถ้าตำรวจชริยาพบนะคะผู้หญิงที่ไม่ได้สวมผ้าคลุมศีรษะนั้นก็อาจจะถูกตักเตือนได้ หรือว่าในบางพื้นที่อาจจะถูกตัดผมเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างความอับอายให้กับผู้หญิงคนนั้นค่ะ ชายหาดอูเลลือที่เงียบสงบสวยงามแล้วก็โรแมนติกแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นจุดที่คู่รักนะคะได้มาออกเดทกันตอนเย็นๆค่ะ แต่เกิดคุณผู้ชมนะคะเป็นมุสลิมที่อยู่ในอาเจะห์นั้น การกระทำแบบนี้นะคะมาออกเดทกันในที่สาธารณะนั้น อาจจะทำให้ถูกตักเตือน หรือว่าในบางพื้นที่อาจจะถูกบังคับให้แต่งงานเลยนะคะ และเมื่อมีกรณีเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยทางการอาเจะห์นะคะเขาก็เลยสั่งให้ปิดชายหาดแห่งนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป เพื่อป้องกันไม่ให้หญิงชายโสดนั้นได้มาเจอกันในที่สาธารณะแบบนี้ค่ะ
แต่การบังคับใช้กฎหมายชาริอะห์ถือเป็นปัญหา เพราะมีความเข้มงวดและมาตรฐานแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ โดยในชนบทมีแนวโน้มว่าบทลงโทษจะรุนแรงกว่า หากตำรวจในพื้นที่ได้รับงบประมาณมาก ก็จะออกปราบปรามบ่อยครั้ง และตำรวจแต่ละหน่วยก็ให้คำนิยามเรื่องความไม่เหมาะสมแตกต่างกัน ทำให้เกิดปัญหาการบังคับใช้หลายมาตรฐานค่ะ และผู้หญิงก็ตกเป็นเป้าหมาย นักเคลื่อนไหวด้านผู้หญิงหลายคนบอกตรงกันค่ะว่า กฎหมายชาริอะห์ทำให้ชุมชนกำหนดบทลงโทษเอง เป็นการส่งเสริมความรุนแรงในชุมชนมากยิ่งขึ้นด้วย
Pandangan masyarakat terhadap tafsiran Islam yang memang membatasi ruang gerak.
นอร์มา มานาลู ผู้ประสานงานสภาสตรีแห่งจังหวัดอาเจะห์บอกดิฉันว่า การตีความกฎหมายอิสลามยังทำให้ผู้หญิงถูกจำกัดการมีส่วนร่วมทางการเมืองท้องถิ่น และจำกัดการเคลื่อนไหว การแสดงออกในสังคม ผู้หญิงอาเจะห์ส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายชาริอะห์ เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของวิถีการดำรงชีวิต แต่อาจมีผู้หญิงมากขึ้นที่ต้องการแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้
Aturan, ada aturan eh, syariat dan juga aturan tentang eh, apa namanya itu hak-hak asasi manusia.
ดิฉันพยายามถามอดีตหัวหน้าฝ่ายกฎหมายชาริอะห์ เขตบันดาอาเจะห์ว่า
Diakui dan dia berbarengan, berbarengan.
หากหญิงอาเจะห์ต้องการ
Kalau kita lihat aturan syariat Islam dengan
ให้มีการพูดคุย โ ต้เถียงเกี่ยวกับการบังคับ
apa yang diatur dengan human rights.
ใช้กฎหมายอิสลามมากขึ้น สังคมอาเจะห์จะรับได้หรือไม่ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะ เขาบอกเพียงว่ากฎหมายอิสลามให้สิทธิกับหญิงชายอาเจะห์ในหลายๆด้าน กฎหมายสิทธิมนุษยชนและกฎหมายชาริอะห์ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เป็นสิ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน และจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมอาเจะห์ต่อไป น่าสนใจว่ากฎหมายชาริอะห์ที่ผู้หญิงอาเจะห์มองว่าเป็นทั้งวิถีการดำเนินชีวิต และในขณะเดียวกันเป็นสิ่งที่จำกัดบทบาท การแสดงออกบางอย่างในสังคม จะปรับเปลี่ยนหรือคงอยู่อย่างไรในสังคมปัจจุบันและอนาคต
หมดเวลาของ Toward สองพันสิบห้า แล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ ทุกวันอังคาร เก้าโมงสิบนาทีแบบนี้ทางททบห้า วันนี้ผมโมนายเย็นบุตรและคุณวิรไทยโชติช่วงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ